ช่วยโลกช่วยเรา
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
ปัญหาโลกร้อนและปัญหาภัยจากธรรมชาติล้วนเกิดจากฝีมือมนุษย์ทั้งสิ้น วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้กันนอกห้องเรียน เพื่อตระหนักถึงปัญหาโลกร้อน ปัญหาภัยธรรมชาติ รวมถึงผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเรา จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันดีกว่าครับ
วันนี้ช่วยโลกช่วยเราขอนำเพื่อนๆมาที่ห้องเรียนมหันตภัยโลกร้อน ภายในศูนย์การเรียนรู้เพื่ออนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม มูลนิธิ วาย เอ็ม ซี เอ เพื่อการพัฒนาภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อทำการศึกษาและเพื่อช่วยกันป้องกันค่ะ
เราทราบกันนะครับว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยนะครับมันเกิดมาจากปัจจัยหลักก็คือเรื่องของก๊าซเรือนกระจกนะครับซึ่งก๊าซเรือนกระจกเนี่ยก็จะมีห้าตัวหลักๆด้วยกันนะครับที่มันจะก่อให้เกิดเรื่องของการที่โลกของเรามีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับก๊าซตัวที่หนึ่งก็คือเรื่องของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เราก็ทราบกันนะครับว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันเกิดจากการเผาไหม้ทุกชนิดนะครับใน วิถีชีวิตของคนเราในทุกวันนี้นะครับเราก็จะมียังมีการเผาขยะนะครับมีเรื่องของการ ทำให้เกิดควันไฟนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมันก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แทบทั้งสิ้น
ปัญหาโลกร้อนจะผ่านพ้นไปได้ พวกเราทุกๆคนต้องร่วมมือร่วมใจกันนะคะ ศูนย์การเรียนรู้เพื่ออนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม มูลนิธิ วาย เอ็ม ซี เอ เพื่อการพัฒนาภาคเหนือแห่งนี้ อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นให้กับน้องๆเยาวชนที่เป็นอนาคตของชาติ ได้ศึกษาถึงปัญหาและเรียนรู้การป้องกัน ที่สำคัญเราต้องช่วยกันเพื่อโลกของเราและตัวเรานะคะ ช่วยโลก ช่วยเรา ง่ายๆใครก็ทำได้ค่ะ